รายได้ หลักล้านเรียบร้อยแล้วค่ะ อยากเจอมนุษย์เงินล้านหรือยังคะอายุก็ยังน้อยทำงานกลางคืนพูดก็ไม่พูดพูดน้อยแต่ต่อยหนักปัจจุบันนะคะสร้างรายได้หลักล้านเป็นที่เรียบร้อยและเพิ่งจะประกาศไปเมื่อวานสดๆร้อนๆว่าได้เป็น Crown Dealer Crown Dealer ที่นี่ต้องสร้างยอดขายถึง 200,000 ชิ้นค่ะเขาสามารถทำได้ด้วยวัย 30 ต้นๆของเขาเองกลายเป็นมนุษย์เงินล้านไปเรียบร้อยแล้วค่ะและจะเป็นใครไปไม่ได้เลยคนคนนั้นก็คือใครคะคือใครคะคือใครคะ คือใครคะ อ่ะพิมพ์มาพิมพ์มานะคะ คือแม่เบียร์ของเรานะคะคุณสิริวัลคำไทยสงฆ์นะคะ Crown Dealer คนล่าสุดของ The iCon ค่ะ
ขอบคุณแม่เปิ้ลมากๆนะคะ แล้วก็สวัสดีทุกคน โอ้ยทุกครั้งที่มาตื่นเต้นตลอดเลยเนาะไม่ใช่อะไรหรอกด้วยเบียร์จริงๆแล้วเบียร์เป็นคนขี้อายนะคะเบียร์พูดไม่เก่งเบียร์พูดไม่เก่งเลยขี้อาย แล้วทุกครั้งที่แบบเวลาเบียร์พูดอย่างเงี้ย มันก็ยังมีความอายอยู่เพราะเราเป็นคนกลัวตรงนั้นมาอยู่แล้วนะแรกๆที่เราเป็นเนาะแต่ก็ไม่น่าเชื่อนะคะว่าคนขี้อายอย่างเบียร์นี่แหละพูดไม่ค่อยเก่งพูดไม่เป็นอ่ะเอ้ยแต่ทำไมเบียร์ทำออนไลน์ได้เนาะก่อนอื่นเลยต้องบอกว่าก่อนที่เบียร์จะมารู้จัก The iCon นะคะคือเบียร์เนี่ย เป็นคนกลางคืนเลยแหละคือเบียร์เป็นคนชอบแบบปาร์ตี้อ่ะเบียร์เป็นคนรักในการดื่มอ่ะแล้วเบียร์ก็มองว่ามันจะมีอาชีพไหนอ่ะที่เราทำแล้วอ่ะมันเป็นอาชีพที่เรารักอ่ะมันก็คืองานกลางคืนเนาะเป็นเด็กเสิร์ฟค่ะเป็นเด็กชงเหล้าชงไปด้วยแล้วก็ได้กินไปด้วยกินฟรีด้วยค่ะไม่ได้เสียตังค์เนาะเพราะว่าคนที่จ่ายตังค์คือลูกค้าเราก็มีหน้าที่กินหนึ่งได้ทั้งตังค์ด้วยนะกินแล้วได้ตังค์เราก็ได้เมาด้วยเพราะเราอยากเมาเพราะเราชอบดื่ม วันๆนะคะชีวิตเบียร์ก็อยู่แต่แบบสังคมกลางคืนแล้วเบียร์เป็นคนอย่างที่บอกเบียร์เป็นคนไม่ค่อยกล้าคุยกับคนไม่ค่อยกล้าแบบอยู่กับคนกลุ่มมากๆไม่ค่อยสุงสิงกับใครแล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างโลกส่วนตัวสูงเบียร์ก็เลยเลือกอาชีพกลางคืนแล้วเบียร์มองว่าอาชีพกลางคืนเนี่ยมันเป็นอาชีพที่เหมาะกับเบียร์ที่สุดแล้วแหละเบียร์ทำแล้วเบียร์มีความสุข เวลาที่เราทำงานแล้วมันมีความสุขมันจะทำให้เรา happy เนาะเบียร์ก็ทำมาเรื่อยๆค่ะวันหนึ่งนะคะกินเสร็จทำเสร็จแล้วคือเหมือนกับเราทำงานจบแล้วนะคะเบียร์ก็จะไปต่อวันๆเบียร์ก็จะอยู่อย่างนี้ตื่นมาบางทีแฮงก็ต้องไปทำงานต่อวนกันอยู่อย่างนั้นแต่มันมีความสุขความสุขมากๆเลยแหละแล้วเบียร์ก็ไม่เคยคิดถึงอนาคตนะคะว่าอนาคตเนี่ยเบียร์จะต้องไปยังไงเบียร์รู้แค่ว่าณวันนี้เบียร์ทำแล้วเบียร์มีความสุขแล้วเบียร์ได้กินได้เที่ยวเบียร์ก็แบบเฮ้ยมันดีที่สุดแล้วสำหรับเบียร์ไม่เคยมองเลยว่าเฮ้ยเราจะต้องรวยนะเราจะต้องมีอนาคตแบบนี้นะไม่เคยวางไว้ไม่เคยฝันเลยไม่มีเป็นคนที่ไม่เคยมีความฝัน มีแค่อย่างนั้นรู้แค่ว่าใช้ชีวิตไปวันๆอันนี้คือชีวิตเบียร์นะคะเบียร์จะเป็นคนแบบนี้แล้วก็ถามเบียร์เลยว่าถ้าระหว่างเลือกเหล้ากับแฟนให้เบียร์เลือกเบียร์เลือกบอกเลยว่าเบียร์เลือกเหล้า แฟนไม่มีก็ได้ค่ะแต่ขอให้มีเหล้ากินอันนี้มันคือสิ่งที่เบียร์เป็นในอดีตนะจนทำมาเรื่อยๆค่ะในระหว่างนั้นที่เบียร์ทำมาเรื่อยๆจนมีอยู่วันหนึ่งเนาะอย่างที่ทุกคนรู้ทุกคนเจอเหตุการณ์เหมือนกันหมดค่ะก็คือเขาเรียกว่าโควิดเนาะโควิดกลับเข้ามาค่ะในประเทศไทยคือรอบแรกเลยอะที่เข้ามาในประเทศไทยรอบแรกอะ อาชีพกลางคืนเนี่ยมันโดนปิดเลยค่ะ รัฐบาลประกาศเลย รัฐบาลประกาศเลยว่างานกลางคืนอะคือไปต่อไม่ได้แล้วแล้วเบียร์ก็ตกงาน แล้วเบียร์ทำยังไงทีเนี้ยเบียร์ก็กลับมาอยู่บ้านนี่แหละค่ะบ้านที่เบียร์เช่าอยู่เดือนละ 6,000 นี่แหละถามว่าทำแล้วเบียร์คิดเบียร์ก็แบบเฮ้ยตายแล้วตอนนี้ไม่มีรายได้แล้วนะจะไปทำอะไรดีแล้วเบียร์ขอบอกเลยนะคะว่าออนไลน์เนี่ยไม่เคยอยู่ในหัวสมองเบียร์เลยแล้วเบียร์เป็นคนที่ anti ออนไลน์เบียร์ไม่เอาแล้วเพราะเบียร์มองว่าโลกออนไลน์เป็นโลกแห่งความหลอกลวงเพราะว่าเบียร์เจอแต่คนหลอกลวงไงมันเป็นออนไลน์ทั้งนั้นที่หลอกลวงอ่ะเบียร์ไม่เอาเลยนะเบียร์ตัดทิ้งเลยว่าออนไลน์เนี่ยไม่ใช่แล้วมันต่อให้มีใครที่ทำออนไลน์รวยนะเบียร์บอกเลยรวยไปเลยรวยไปเลยแต่ในระหว่างที่เบียร์ โดนปิดงานใช่ไหมคะคืองานมันไปต่อมาได้เบียร์ก็มานั่งคิดว่าเราจะไปทำงานอะไรจะไปสมัครงานโรงงานก็คงไม่มีใครรับหรอกด้วยวุฒิการศึกษาก็แค่ม.6 เนาะแล้วอีกอย่างนึงอ่ะ อายุเราก็30กว่าแล้วอ่ะแล้วใครจะมารับอะไรประมาณนี้เบียร์ก็ไปไม่เป็นค่ะแต่ด้วยความที่ไม่รู้นะว่าแม่ฝนเนี่ยเขาอะไรยังไงกับเบียร์นะแม่ฝนค่ะเขาก็แบบโทรมาหาเบียร์แต่แม่ฝนเขารู้ว่าเบียร์ทำงานกลางคืนแม่ฝนเขาโทรมาหาเบียร์เขาถามว่าเบียร์ตอนนี้เบียร์ทำอะไรอยู่เบียร์ก็บอกว่าไม่ได้ทำอะไรแม่อยู่บ้านก็คืองานกลางคืนมันไปไม่ได้แล้วไงเบียร์ก็อยู่บ้านแม่ฝนก็บอกว่าเฮ้ยเบียร์เนี่ยมาทำออนไลน์กับพี่ไหมtheicon เนี่ยมันไม่เหมือนเดิมแล้วนะมันนู่นนี่นั่นแม่ฝนก็สาธยายมาเบียร์ก็บอกว่า เดี๋ยวแม่ขอคิดดูก่อนนะแต่ยังไม่ได้ทำนะคะรอบแรกที่แม่ฝนมาตามเบียร์เบียร์ไม่ได้ทำนะเบียร์ก็ยังแบบไปหางานอยู่นะว่าเบียร์จะไปทำอะไรดีให้มันทำให้มันอยู่รอดอ่ะกว่าที่งานกลางคืนจะเปิดตัวเบียร์ก็ยังหางานที่จะทำเพื่อที่จะมีรายได้เข้ามาแม่ฝนมาอีกรอบนึงค่ะ อยู่ไปอยู่มาแม่ฝนโทรมาอีกรอบนึงแม่ฝนก็บอกว่าเบียร์เอาอย่างนี้ไหมล่ะเดี๋ยวเบียร์เข้ามาฟังคอร์สออนไลน์เนี่ย3 วันเนี่ย เบียร์เข้าไปฟังนะแล้วเบียร์จะทำไม่ทำอ่ะพี่ไม่บังคับแต่พี่บอกเลยว่าตอนนี้theicon เนี่ยมันแค่ยิง ad โฆษณานะเบียร์ไม่ต้องไปนั่งเจอคนไม่ต้องไปคุยกับคนอะไรเลยแม่ฝนบอกไปแบบนี้เบียร์ก็เลยบอกว่าแม่งั้นขอเลขห้องซูมหน่อยตอนที่เบียร์ฟังโปรเจกต์ตอนนั้นอะคอร์สออนไลน์เบียร์มาเบียร์ฟังรุ่นที่12ค่ะเบียร์ฟังรุ่นที่12นะเบียร์ก็ได้นั่งไปเหมือนทุกคนนี่แหละก็ไปฟัง ก็วันแรกวันที่สองเราก็ธรรมดาสำหรับเบียร์นะเพราะเบียร์เป็นคนปิดกั้นไงเบียร์ปิดตัวเองอยู่แล้วเบียร์ปิดออนไลน์อยู่แล้วเบียร์ไม่ได้เปิดใจ 100% ไงเบียร์ก็ฟังก็มีความรู้สึกว่าธรรมดานะไม่ได้อะไรณตอนนั้นนะคะความคิดเบียร์แต่เบียร์มาเรียนวันที่3ค่ะที่บอสสวยอ่ะแกเข้ามาพูดพอเบียร์ฟังไปถามว่าเบียร์ get 100% ไหมไม่นะไม่ได้ get 100% ถามว่าอยากทำไหมมันก็เลยมานั่งนึกได้ว่าว่ะ มันจะมีงานอะไรอ่ะตอนนี้ถ้าไม่ใช้ออนไลน์อ่ะเพราะเบียร์ไปสมัครงานมันไม่มีคนรับเบียร์ไง มันไม่มีคนรับแล้วเบียร์ก็ไม่รู้เบียร์จะไปทำงานอะไรในตอนโควิดเบียร์ก็เลยแบบเฮ้ยลองดูก็ได้ว่าไม่เสียหายอันนี้ความคิดเบียร์นะก็แค่ยิง ad ยิง ad แล้วก็หาคนเขาเรียนเองมันจะไปยากอะไรก็ไม่ได้ไปทำงานไม่ได้ไปเจอคนจริงๆอย่างที่แม่ฝนพูดเบียร์ก็เลยแบบตอนแรกถามว่ายิง ad เป็นไหมก็ไม่เป็นนะก็ได้แม่ฝนนี่แหละค่ะเขาก็บอกว่าเบียร์ยิง ad แบบนี้เบียร์ทำคอนเทนต์อย่างนี้แล้วเบียร์ก็ยิงแบบนี้อ่ะแม่ฝนเขาก็บอกเบียร์มาเบียร์ก็เริ่มลองผิดลองถูกลองทำอ่ะ ทำยิ่งอันไหนเราเรียนมาแล้วเบียร์จะเป็นคนคิดแบบนึงนะคะเบียร์บอกเลยสิ่งไหนที่เบียร์เรียนมาแล้วอ่ะเบียร์จะชอบคิดต่างหมายความว่าเบียร์จะชอบคิดว่าเฮ้ยถ้าเกิดว่ามันไปอย่างนี้มันจะมีผลลัพธ์ยังไงอย่างเงี้ยค่ะเหมือนเอาง่ายๆเหมือนเขาบอกว่า Facebook นะห้ามทำแบบนี้แต่เบียร์อยากลองเลยว่าถ้าเบียร์ทำแล้วผลลัพธ์มันจะเป็นยังไงเบียร์จะเป็นคนประเภทนี้อันนี้คือบุคลิกของเบียร์นะเบียร์ก็ทำมาเรื่อยๆเลยค่ะทำมาทำมาทำโดยที่ไม่ เขาเรียกว่าอะไรทำแบบไม่พูดนะ ไม่ได้ออกสื่อไม่ได้พูดคือนั่งทำกับที่นี่แหละค่ะอยู่แบบอยู่กับมันน่ะ จนเบียร์ทำมา6 เดือนค่ะเบียร์จำได้ว่าตอนที่เบียร์ตัดสินใจสำเร็จนะเบียร์เข้ามาตอนเดือนมิถุนาปีที่แล้วมิถุนาปีที่แล้วนะคะแล้วเบียร์ก็หมกมุ่นอยู่กับมันหมกมุ่นหมายความว่าเพื่อนที่เคยเที่ยวเคยกินเบียร์ไม่คบเลยนะไม่คบเลยเพราะเบียร์อยากรู้ว่าไอ้ตรงนี้มันเป็นยังไงเบียร์ก็ทำมาค่ะพอ6 เดือนเฮ้ยพอเดือนที่6คือเดือนธันวาคมเบียร์จำได้เลยวันนั้นบอสสวยโทรศัพท์มาหาเบียร์ เพราะว่ารายได้เบียร์เข้า6 หลัก มันเป็นกำไรก้อนแรกที่เบียร์มีความรู้สึกว่า มันได้จริงๆหรอเฮ้ยแล้วมันก็ได้จริงๆพอมันได้จริงแล้วทำไงรู้ไหมคะอุ้ยแล้วเบียร์เป็นคนที่แบบว่ายิ่งมีอะไรที่ทำให้แบบเบียร์ทำได้แล้วอ่ะพอเบียร์ทำได้แล้วเบียร์จะรู้เลยว่าเบียร์จะต้องเดินไปต่อยังไงอ่ะเบียร์จะเป็นคนแบบนี้นะคะเบียร์รู้เลยว่าเฮ้ย รักษาระดับให้ได้เบียร์คิดแค่นั้นค่ะรักษาระดับหมายความว่าอะไร ในเดือนธันวาคมปีที่แล้วนะคะเบียร์ขึ้นตำแหน่งแพลตินัมเนาะแล้วเบียร์จะเป็นคนที่ว่าทำยังไงก็ได้เบียร์ต้องรักษาแพลตินัมให้ได้ยอดขายเบียร์จะต้องไม่ตกมากกว่า 20,000 ชิ้นเบียร์คิดแค่นี้ในระหว่างที่เบียร์คิดเบียร์ก็ยังไม่ได้เก่งนะยังไม่ได้เป็นขั้นเทพไม่ได้เก่งแบบโอ้โหแบบ ตอนนั้นเบียร์ก็ยังกลัวเหมือนเดิมค่ะกลัวการพูดอยู่ดีกลัวอายเหมือนเดิมม้วนอยู่อย่างนั้นน่ะยิ่งเวลาบอสสวยบอกว่าให้เบียร์ขึ้นเวทีนะเบียร์บอกว่าบอสคะเอาคนอื่นก่อนได้ไหมเบียร์ยังไม่กล้าขึ้นเบียร์บอกอย่างนี้เลย เบียร์จะเป็นคนแบบนี้อ่ะพอเบียร์รักษาระดับมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆค่ะจนอยู่ๆวันหนึ่งเบียร์ก็ได้รถเบนซ์มาคันหนึ่งซึ่งเบียร์ก็ยังงงเลยว่าเบียร์ได้มันมายังไง เพราะในตัวเราเรามานั่งพิจารณาว่าเราก็ไม่ได้เป็นคนเก่งอ่ะเราก็ไม่ได้เป็นคนพูดเก่งเลยสอนคนก็ยังไม่เป็นเลยค่ะเบียร์จะเป็นคนประเภทนี้อ่ะเบียร์ก็ทำมาอีกทำมาเรื่อยๆทำมาเรื่อยๆจนเหมือนเรารู้แล้วว่าเฮ้ยtheiconนี้แหละมันพลิกได้จริงๆอ่ะมันทำให้เรามีกำไรหลักสี่หลัก5 แสนต่อเดือนอย่างเงี้ยมันก็เลยทำให้เบียร์มีความรู้สึกว่ามันจะไปยากอะไรก็แค่ตอนเนี้ยเขาเรียกว่าน้ำมันกำลังไหลอ่ะเราก็แค่ทำตัวไหลไปตามมันอ่ะเบียร์เป็นคนคิดอย่างนี้เบียร์คิดแค่นั้นจริงๆถามว่าทุกวันนี้เบียร์เก่งไหมใครที่เคยสัมผัสเบียร์นะรู้จักเบียร์จะรู้เลยว่า ทุกครั้งที่เบียร์ไปไหนก็แล้วแต่เบียร์จะอายอยู่ดีแล้วเบียร์ก็จะชอบอยู่ข้างหลังเบียร์จะไม่คนไม่ค่อยกล้าออกข้างหน้ายิ่งมาถ่ายรูปอย่างเงี้ยเบียร์ยิ่งไม่กล้าถ่ายอ่ะเบียร์จะเป็นอย่างนั้นจริงๆเวลาบริษัทให้ไปถ่ายโปรไฟล์อะไรอย่างเงี้ยเขาจะรู้เลยว่าอ๋อน้องเบียร์น้องเบียร์คือเบียร์เป็นคนที่ไม่กล้าจริงๆนะคะแต่เบียร์รู้แค่ว่า เบียร์จะเป็นคนคิดแบบยังไงอ่ะคือเบียร์รู้ว่าเดือนนี้อย่างเดือนนี้เบียร์รู้นะว่าเบียร์จะต้องทำยังไงเบียร์จะวางแผนแล้ว วางแผนกับลูกทีมที่ติดตัวเบียร์ว่าพี่เรามาเล่นเกมแบบนี้กันนะ พี่เดินแบบนี้นะพี่เราวางคือเบียร์จะเป็นคนที่แบบคุยกับลูกทีมตลอดนะคนที่อยู่กับเบียร์จะรู้จริงๆเบียร์เป็นคนที่ไม่ได้เก่งอะไรหรอกแต่เราใช้วิธีการที่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เข้าถึงลูกทีมมากกว่านะที่เบียร์ทำนะคะเบียร์เข้าถึงแล้วเบียร์เป็นคนที่ตอบไลน์ทุกคนเลยเบียร์มีลูกทีมเยอะนะแล้วเบียร์รับโทรศัพท์ลูกทุกคนไม่ว่าจะเป็นลูกหลานเหลนหลนเขาจะสามารถสัมผัสเบียร์ได้หมดเลยเบียร์ก็จะบอกเขาตลอดเบียร์ไม่เคยปฏิเสธที่จะไม่คุยกับใครนะต่อให้พี่เป็นแค่บิ๊กนะเบียร์คุยเบียร์จะเป็นคนแบบนั้นแล้ววันหนึ่งเบียร์คุยเยอะจริงๆแล้วดูเหมือนเบียร์ไม่ทำงานเนาะเพราะว่าเบียร์ไม่ค่อยออกสื่อเท่าไหร่แต่เบียร์ทำนะเบียร์จะหมกมุ่นอยู่กับมันแล้วยิ่งเขาเรียกว่าหลังบ้านอย่างเงี้ยเบียร์จะเป็นคนดูเบียร์จะเป็นคนดูบางทีถามว่ามัน คือมันไม่ได้เก่งอ่ะแต่มันมาอยู่จุดนี้ได้จนถึงวันนี้ถามว่าเบียร์ขึ้นตำแหน่งคาวได้เบียร์ก็ยังมานั่งถามตัวเองว่าเฮ้ยทำไมเราทำมันได้อะเราทำมันยังไงแต่พอมันนั่งนึกได้ว่าเอ้ยมันจะไปยากอะไรก็theiconเนี่ยเรารู้อยู่แล้วว่าวันนี้theiconจะไปแตะหมื่นล้านอ่ะพี่สมมตินะคืออันนี้วิธีคิดของเบียร์นะ วันนี้theiconมันจะไปแตะหมื่นล้านทำไมเราไม่เอาตัวเราเนี่ยไปเป็นหมื่นล้านในนั้นกับtheiconล่ะเบียร์คิดแค่นี้จริงเบียร์คิดแค่นี้แล้วเบียร์ก็บอกลูกทีมเบียร์ว่าพี่ก็อยู่กับเบียร์แค่นั้นแหละเกาะเบียร์ไปอย่างเงี้ยเราเกาะกันไปพี่เดี๋ยวพี่ก็ได้เองเชื่อเบียร์สิยังไงเดี๋ยวก็ได้เดี๋ยวเราก็รวยพี่ขอให้พี่อยู่กับเบียร์เบียร์จะพูดอย่างนี้ตลอดค่ะพูดเสมอแล้วเขาก็อยู่กับเบียร์นะเขาก็อยู่กับเบียร์จน มันเป็นอะไรเขาเรียกว่าพลังทีมจริงๆค่ะถามว่าทุกวันนี้เบียร์เก่งไหมเบียร์ไม่เก่งหรอกอย่างที่เบียร์พูดลงไปอ่ะบางทีมันก็คือการพูดที่แบบที่เบียร์เข้าใจมากกว่าอะไรประมาณนี้เนาะเพราะฉะนั้นวันนี้เบียร์ก็เลยอยากจะบอกว่ามันมีคนแบบเบียร์หลายคนแหละที่แบบกลัวการพูดกับคนไม่กล้าแสดงออกขี้อายแต่ถ้าพี่โฟกัสถูกจุดนะเบียร์บอกเลยยังไงพี่ก็เป็นแบบเบียร์ได้เพราะว่าเบียร์โฟกัสเบียร์รู้ไงเขาเบียร์รู้ล่วงหน้าเลยว่าtheiconไปหมื่นล้านแน่นอนเบียร์เชื่อบอสสวยบอสพอค่ะแล้วเบียร์จะเป็นหนึ่งในนั้นที่ไปแตะหมื่นล้านด้วยแล้วเบียร์ก็จะต้องเอายังไงก็ได้ทำยังไงก็ได้ให้เบียร์มีกำไรให้ได้มากที่สุดเพราะว่าเบียร์เข้าใจหลักของการขายแล้วว่าตอนนี้กำไรที่เราจะได้มันมาจากตรงไหนยิ่งเรามียอดขายเยอะนะยิ่งกำไรเยอะแล้วเราก็ต้องมาตีโจทย์ว่าเราจะทำยังไงให้เรามียอดขายได้เยอะๆ